ปรบมือแปะแปะอ่ะปรบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามาปรบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามา ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านลำลูกกานะคะปทุมธานีนะคะสวัสดีครับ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 
ไปบ้าง ไปบ้าง
สวัสดีครับก่อนเร็ว
มึงมาดิไปั
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
เอาไปพ่อแล้ว
ไปไหน
การถือไป บัว ถือ
ที่สุดเลยครับ ที่สุดเลยครับ
เร็วเร็วไปกันนะเดี๋ยวไป
บ๊ายบายครับ
ไปเลย ไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวมาได้มาได้ยายเอาไปเลยได้ดิ
มาเด้อยายเอาไปเลยเด้ดิ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ยายเอาไปแล้วล่ะ
เด้ออันนี้ลงกับของเฮาเลย
เนี่ยเขาฝากได้ก่อน
มาเด้อมาเด้อไปละเด้อ ไปละเด้ดิ มาเด้อ ไปละเด้ดิบ่ไปบ่ บ่ไปบ่ ไปเด้ดิ
เดี๋ยวค่ะไปไหนยืนนะ ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอา มองหาเพื่อนเล่นละสิ ครับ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  ครับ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 น้ำลายลูก เกียวจะไปพัทยาครับตอนนี้อยู่ลำลูกกาครับ
เอาไปยันไปพร้อมบ่ดิ เอาไปพร้อมเฮาอยู่บ่ ไป ไปอ่ะ ลูกอันนี้เด้อเฮาเด้อนี่แนวหนึ่งนมเนาะ
หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
จังหวะแล้ว เอาใส่น้ำมู
นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่
อันนี้ดิ
เอาถุงของม่วงเอาเนี่ย
หน่อย
อันนี้แม่นี่ก่อน
แม่นอยู่ของห่มของคนจะไปหุ่นบดเหรอของห่มเนี่ย
เป็นไงได้อารมณ์ดีเด็กน้อยอารมณ์ดีเด็กน้อยอารมณ์ดีเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายง่ายโตไวๆนะครับผม
อันนี้บอกกระดาษทิชชู่กับแม่นบอก
เลี้ยงง่ายๆโตไวๆโตมาแล้วมาเลี้ยงแม่เลี้ยงป้าเลี้ยง ลุงเลี้ยงทุกคนนะครับเลี้ยงยายแอ๋วนะครับ อย่า
เอาไปนั่งเล่น
เย้ย ยิ้มเก่งมากเลยยิ้มเก่งครับผมเอาคนยิ้มเก่งของแม
แอนขนม่ขนมคนเอาไปบอล
ไอ้เต้าดวงใจของแม
ถุงขนม่เอาไปลูก ขนมไอ้ถุงเซเว่นน่ะเหรอเอาไปหมดเลยไปแล้ว
ดูนะ ดูนะ ขันว่าแต่คนหยอกอะนะมากเลย มักคนหยอกมักคนหยอกมาหยอกผมในเด้อครับ FC ครับมาหยอกผมในเด้อครับผมมักหยอกครับตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามา
แล้วมาเฮาขึ้นรถมา
ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามาตบมือแปะแปะตบมือแปะอ่ะหน่อยนี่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 หน่อยตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะหน่อยนี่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 นะก็นี่หน่อยนี่หน่อย หน่อยนะนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่
เอาไปแอนจะไปห้อง
โอ้ยคนนี้ยังมามักฟ้อนเถอะนี่ฮะ ลูกหมอลำนี่แม่